กลุ่มชายสามคนที่หาลี่เลี้ยงข้าวได้ยินเสียงเอะอะจึงวิ่งขึ้นมาดู หาลี่ก็บอกไปว่าเป็นแค่ขโมย พวกท่านไม่ต้องกังวล หาลี่ปิดหน้าต่างและไปตรวจสอบเซียนเอ๋อ หาลี่ตรวจชีพจร พบว่าชายผู้นั้นใช้วิชาดูดพลังทำให้จิตวิญญาณได้รับบาดเจ็บ จึงให้ยาแก่นางเพื่อรักษา หาลี่ปิดประตู แปะยันเซียนเอ๋อรู้สึกกลัว ขอให้หาลี่อยู่เป็นเพื่อน หาลี่จะอยู่ที่นี่ด้วย เขานั่งลงและฝึกฝน ในวันงานหาลี่และเซียนเอ๋อพบกลุ่มคนที่หาลี่เลี้ยงข้าว ทักทายกันก็ขอตัว วันนี้เซียนเอ๋อไม่ใช้คาถาโปรยเสน่ห์แล้ว นักดนตรีสวมหน้ากากข้างถนนรายล้อมคนทั้งสองทำให้หาลี่เสียสมาธิ แต่หาลี่ก็สังเกตเห็นผู้คนยืนเรียงกันอยู่บนหลังคาหลายคน บนป้อมหวังฉานเดินออกมาพร้อมกับเยี่ยนเอ๋อชาวบ้านต่างแปลกใจว่าหวังฉานผู้นี้เป็นใคร หาลี่เห็นหวังฉานก็จำได้ทันทีว่าเป็นคนที่ลักพาตัวเซียนเอ๋อจึงพยายามจะออกจากที่นี่แบบเนียนๆ